สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนค่ะ ค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาดูกันที่การกำกับดูแลกิจการค่ะ โดยนโยบายเกี่ยวกับการกำกับดูแลกิจการนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด เก้า ข้อค่ะ สรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ คณะกรรมการบริษัทต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทและรับผิดชอบ มีความเป็นอิสระระมัดระวังและซื่อสัตย์สุจริตค่ะ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ แล้วก็มีการจัดแบ่งบทบาทหน้าที่ออกกันอย่างชัดเจนค่ะ สองนะคะ คณะกรรมการบริษัทเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการกำหนดวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ นโยบาย และแผนงานที่สำคัญของบริษัทค่ะ โดยจะต้องมีการพิจารณาถึงปัจจัยเสี่ยง แล้วก็มีการวางแนวทางในการบริหารที่เหมาะสมค่ะ รวมไปถึงจะต้องดำเนินการเพื่อให้มั่นใจว่าระบบบัญชีรายงานทางการเงินและการสอบบัญชีเนี่ยมีความน่าเชื่อถือค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสามค่ะ คณะกรรมการบริษัทจะต้องมีความเป็นผู้นำในเรื่องจริยธรรม เป็นตัวอย่างในการปฏิบัติงาน ตามแนวทางการกำกับดูแลที่ดีค่ะ แล้วก็จะต้องคอยสอดส่องดูแลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางผลประโยชน์ แล้วก็ รายงานที่เกี่ยวโยงกันค่ะ ต่อมาข้อสี่นะคะ คณะกรรมการบริษัทเนี่ยอาจจะแต่งตั้งคณะกรรมการเฉพาะเรื่องขึ้นตามความเหมาะสมค่ะ เพื่อช่วยพิจารณากลั่นกรองงานที่มีความสำคัญอย่างรอบคอบค่ะ ข้อห้านะคะ คณะกรรมการบริษัทเนี่ยจะเป็นผู้พิจารณากำหนดปรัชญาแล้วก็จรรยาบรรณของบริษัทค่ะ เพื่อให้คณะกรรมการผู้บริหารเจ้าหน้าที่หรือพนักงานทุกระดับเนี่ยรวมไปถึงลูกจ้างทุกคนเนี่ยใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติควบคู่กันไปกับข้อบังคับของบริษัทค่ะ ข้อหกนะคะ ผู้ถือหุ้นของบริษัทจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศ แล้วก็มีช่องทางการติดต่อสื่อสารกับบริษัทที่เหมาะสมค่ะ ต่อมาข้อเจ็ดนะคะ มีระบบการคัดสรรบุคลากรที่จะเข้ามารับผิดชอบในตำแหน่งบริหารที่สำคัญอย่างเหมาะสม และมีกระบวนการการจัดสรรที่โปร่งใสเป็นธรรมค่ะ ข้อแปดนะคะ มีการเปิดเผยสารสนเทศของบริษัททั้งในเรื่องการเงิน และก็ไม่ใช่การเงินอย่างเพียงพอ เชื่อถือได้และทันเวลา เพื่อให้ผู้ถือหุ้นแล้วก็ผู้มีส่วนได้เสียของบริษัทได้รับสารสนเทศอย่างเท่าเทียมกันค่ะ โดยจัดให้มีหน่วยงานนักลงทุนสัมพันธ์รับผิดชอบในเรื่องของการให้ข้อมูลกับนักลงทุนและประชาชนทั่วไปค่ะ ต่อมาข้อเก้านะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ คณะกรรมการบริษัทต้องจัดให้มีระบบที่สนับสนุนการต่อต้านคอร์รัปชันที่มีประสิทธิภาพค่ะ เพื่อให้ มีความมั่นใจว่าฝ่ายบริหารเนี่ยได้ตระหนักและให้ความสำคัญกับการต่อต้านการคอร์รัปชันรวมไปถึงการ ปฏิบัติตามมาตรการการต่อต้านคอร์รัปชันค่ะ
จากนั้นประธานและผู้บริหารจะตอบข้อซักถามอย่างชัดเจน ตรงประเด็น และให้ความสำคัญกับทุกคำถาม แล้วจึงให้ที่ประชุมออกเสียงลงมติในวาระนั้นๆ สำหรับวาระการเลือกตั้งกรรมการ ประธานจะดำเนินการให้ผู้ถือหุ้นลงมติเป็นรายบุคคล ประธานจะดำเนินการประชุมตามลำดับวาระการประชุม และไม่เพิ่มวาระการประชุม โดยไม่แจ้งให้ผู้ถือหุ้นทราบล่วงหน้า เว้นแต่ที่ประชุมจะมีมติให้เปลี่ยนแปลงลำดับ ระเบียบวาระด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สองในสาม ของจำนวนผู้ถือหุ้น ซึ่งเข้าร่วมประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน หรือผู้ถือหุ้นซึ่งถือหุ้นรวมกันไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนหุ้น ที่จำหน่ายได้ทั้งหมด อาจขอให้มีที่ประชุมพิจารณาเรื่องอื่นนอกจากที่กำหนดไว้ในหนังสือเชิญประชุมค่ะ ห้า นะคะ แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับความขัดแย้งทางผลประโยชน์ คณะกรรมการบริษัทได้กำหนดแนวทางการปฏิบัติในการประชุมผู้ถือหุ้น หากรรมการท่านใดมีส่วนได้เสียหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในวาระใด กรรมการท่านนั้นจะแจ้งต่อที่ประชุมเพื่อขอไม่ร่วมประชุมและงดออกเสียงในวาระนั้นค่ะ หก นะคะ การดำเนินการหลังการประชุมผู้ถือหุ้น บริษัทจะจัดส่งรายงานสรุปผลการลงมติในที่ประชุมผู้ถือหุ้นให้กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย อย่างช้านะคะก่อนเวลา เก้านาฬิกาของวันทำการถัดไปค่ะ และจะจัดทำและนำส่งรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น ซึ่งจดบันทึกรายงานการประชุมและบันทึกผลการออกเสียงลงคะแนน รวมทั้งข้อซักถามของผู้ถือหุ้นในแต่ละวาระ ถ้ามีให้ตลาดหลักทรัพย์ภายในกำหนดเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ รวมทั้งเผยแพร่รายงานการประชุมบนเว็บไซต์ของบริษัท ดับเบิลยู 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 ดอท หัดทิพย์ ดอท คอม ภายในเวลา สิบสี่ วันทำการด้วยค่ะ
การปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน หนึ่ง นะคะ การเสนอวาระการประชุมเพิ่มเติม และเสนอชื่อบุคคลเพื่อแต่งตั้งเป็นกรรมการล่วงหน้า เพื่อให้ผู้ถือหุ้นรายย่อยมีส่วนร่วมในการดำเนินงานของบริษัท บริษัทจึงกำหนดหลักเกณฑ์ให้สิทธิผู้ถือหุ้นส่วนน้อยเสนอวาระการประชุม หรือชื่อบุคคลเพื่อรับการพิจารณาเลือกตั้งเป็นกรรมการได้ล่วงหน้า โดยได้นำหลักเกณฑ์ให้สิทธิผู้ถือหุ้นส่วนน้อยดังกล่าว เผยแพร่บนเว็บไซต์ของบริษัท สำหรับการให้สิทธิผู้ถือหุ้นส่วนน้อย เสนอวาระการประชุม หรือเสนอชื่อบุคคลเพื่อรับการพิจารณาเลือกตั้งเป็นกรรมการได้ล่วงหน้า ในการประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทได้นำหลักเกณฑ์การให้สิทธิผู้ถือหุ้นส่วนน้อย เผยแพร่บนเว็บไซต์ของบริษัท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเผยแพร่ข่าวประกาศในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย อย่างไรก็ตาม ไม่มีผู้ถือหุ้นเสนอวาระการประชุม และไม่มีการเสนอชื่อบุคคล สมัครเข้ารับการเลือกตั้งเป็นกรรมการบริษัท สอง ภาษาที่ใช้ในการประชุม เนื่องจากบริษัทเป็นบริษัทมหาชนจำกัดที่จัดตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทย อันมีภาษาไทยเป็นภาษาราชการ และผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ที่มาเข้าร่วมประชุมเป็นคนไทย ดังนั้นในการประชุมผู้ถือหุ้นจึงดำเนินการเป็นภาษาไทยค่ะ สาม การมอบฉันทะให้ผู้อื่นเข้าร่วมประชุมแทน เพื่อรักษาสิทธิให้ผู้ถือหุ้นที่ไม่สะดวกเข้าร่วมประชุมด้วยตนเอง ผู้ถือหุ้นสามารถมอบฉันทะให้ผู้อื่น หรือกรรมการอิสระท่านใดท่านหนึ่งในบริษัท ซึ่งบริษัทจะระบุไว้ในหนังสือมอบฉันทะตามแบบที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด เพื่อให้เป็นผู้เข้าร่วมประชุมและออกเสียงลงมติผู้ถือหุ้นได้โดยไม่มีเงื่อนไข นอกจากนี้บริษัทยังได้เผยแพร่หนังสือมอบฉันทะบนเว็บไซต์ของบริษัทล่วงหน้าอย่างน้อย สามสิบ วันก่อนวันประชุมผู้ถือหุ้น สี่ การใช้บัตรลงคะแนน บริษัทสนับสนุนให้มีการใช้บัตรลงคะแนนในวาระที่สำคัญ เช่น การพิจารณาเลือกตั้งกรรมการ การทำรายการเกี่ยวโยง การทำรายการได้มาหรือจำหน่ายไปซึ่งสินทรัพย์ เป็นต้น เป็นเพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบได้กรณีที่มีการข้อโต้แย้งในภายหลังค่ะ ห้า การดูแลเรื่องการใช้ข้อมูลภายใน บริษัทได้มีการกำหนดแนวทางที่ดี เกี่ยวกับการดูแลเรื่องการใช้ข้อมูลภายใน โดยห้ามไม่ให้กรรมการ ผู้บริหาร และพนักงานทุกระดับของบริษัท ใช้ข้อมูลภายในที่ยังไม่ได้เผยแพร่ต่อประชาชน เป็นสาระสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงราคาหลักทรัพย์ของบริษัทไปใช้ประโยชน์ส่วนตน ซึ่งรวมทั้งการซื้อขายหลักทรัพย์ค่ะ
สำหรับบทบาทของผู้มีส่วนได้เสีย บริษัทได้ให้ความสำคัญในการดูแลและคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียกลุ่มต่างๆ ตามบทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ไม่กระทำการใดๆที่เป็นการละเมิดสิทธิของผู้มีส่วนได้เสีย ส่งเสริมให้เกิดความรับผิดชอบระหว่างบริษัท กับผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่ม ได้แก่ผู้ถือหุ้น พนักงาน ลูกค้า คู่ค้า คู่แข่งทางการค้า เจ้าหนี้ ชุมชนและสิ่งแวดล้อม โดยมีรายละเอียดดังนี้ ผู้ถือหุ้น นอกจากสิทธิขั้นพื้นฐานที่กำหนดไว้ในกฎหมายและข้อบังคับของบริษัท เช่น สิทธิในการเข้าร่วมประชุมผู้ถือหุ้นและออกเสียงลงคะแนน สิทธิในการแสดงความเห็นอย่างอิสระในที่ประชุมผู้ถือหุ้น รวมถึงสิทธิที่จะได้รับผลตอบแทนอย่างเป็นธรรม บริษัทยังให้สิทธิผู้ถือหุ้นเสนอวาระการประชุม และชื่อบุคคลเพื่อรับการพิจารณาเลือกตั้งเป็นกรรมการได้ล่วงหน้า พนักงาน ได้ปฏิบัติต่อพนักงานอย่างเท่าเทียมกัน เป็นธรรม เคารพใน หลักสิทธิมนุษยชน และให้ผลตอบแทนที่เหมาะสม ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของพนักงาน โดยให้โอกาสพนักงานอย่างทั่วถึงและสม่ำเสมอ ดูแลรักษาสภาพแวดล้อมในการทำงาน ตลอดจนปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพนักงานอย่างเคร่งครัด รวมทั้งส่งเสริมให้พนักงาน มุ่งมั่นที่จะป้องกันและขจัดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ โดยบริษัทมีนโยบายให้การคุ้มครองที่เหมาะสม และเก็บรักษาชื่อพนักงานผู้นั้นเป็นความลับ ลูกค้า ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ซึ่งบริษัทมีความเข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัยและคุณภาพของสินค้า ด้วยระบบการควบคุมคุณภาพของโคคาโคล่า ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก และผ่านมาตรฐานสากลเกี่ยวกับระบบการจัดการความปลอดภัยของอาหาร เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่นสองพัน ไม่ค้ากำไรเกินควร และไม่กำหนดเงื่อนไขการค้าที่ไม่เป็นธรรมต่อลูกค้า รักษาความลับของลูกค้า จัดให้มีหน่วยงานรับผิดชอบในการรับข้อร้องเรียนของลูกค้าเพื่อรีบดำเนินการให้แก่ลูกค้าโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุดในตัวสินค้าและบริการ คู่ค้า บริษัทมีการซื้อสินค้าและบริการจากคู่ค้า เป็นไปตามเงื่อนไขทางการค้าปกติ โดยยึดถือการปฏิบัติตามสัญญา และคำมั่นที่ให้ไว้กับคู่ค้าอย่างเคร่งครัด ไม่เรียกหรือไม่รับหรือจ่ายผลประโยชน์ใดๆ ที่ไม่สุจริตในการค้ากับลูกค้า คู่แข่งทางการค้า ประพฤติปฏิบัติภายใต้กรอบกติกาของการแข่งขันที่ดี รักษาบรรทัดฐานของข้อพึงปฏิบัติในการแข่งขัน ไม่แสวงหาข้อมูลที่เป็นความลับของคู่แข่งทางการค้าด้วยวิธีที่ไม่สุจริต ตลอดจนหลีกเลี่ยงวิธีการไม่สุจริตเพื่อทำลายคู่แข่ง โดยปีที่ผ่านมาบริษัทไม่มีข้อพิพาทใดๆในเรื่องที่เกี่ยวกับคู่แข่งทางการค้า เจ้าหนี้ รักษาและปฏิบัติตามเงื่อนไขที่มีต่อเจ้าหนี้อย่างเคร่งครัด ทั้งในแง่การชำระเงินคืน การดูแลหลักทรัพย์ค้ำประกัน และเงื่อนไขอื่นๆ รวมทั้งไม่ใช้เงินทุนที่ได้มาจากการกู้ยืมไปในทางที่ขัดกับวัตถุประสงค์ในข้อตกลงที่ทำกับผู้ให้กู้ยืมเงิน ชุมชนและสิ่งแวดล้อม บริษัทได้กำหนดนโยบายคุณภาพ นโยบายความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมให้พนักงานปฏิบัติตามนโยบายดังกล่าว เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องมั่นใจได้ว่าบริษัทคำนึงถึงปัจจัยด้านคุณภาพ ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยบริษัทได้ผ่านมาตรฐานระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และผ่านการรองรับมาตรฐานความรับผิดชอบของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมต่อสังคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และผ่านการรับรองมาตรฐานความรับผิดชอบของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมต่อสังคมอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากกรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม และโรงงานพุนพิน ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมโรงงานอุตสาหกรรมให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ข้อสี่นะคะ การเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใส คณะกรรมการนะคะ มีนโยบายให้บริษัทมีการดำเนินงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างเพียงพอแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย พร้อมทั้งดูแลให้มีการเปิดเผยข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน ทันเวลา น่าเชื่อถือ และทุกฝ่ายสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ แนวปฏิบัติที่ดีเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใส ข้อหนึ่งนะคะ บริษัทให้ความสำคัญต่อการเปิดเผยข้อมูลสำคัญของบริษัท ทั้งข้อมูลทางการเงินและไม่ใช่ทางการเงิน แก่ผู้ถือหุ้นและผู้ลงทุนอย่างถูกต้อง ครบถ้วน ทันเวลา น่าเชื่อถือ และเป็นไปตามกฎระเบียบต่างๆ และข้อกำหนดของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทางเว็บไซต์ของบริษัท ดับเบิลยู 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 ดอท หาดทิพย์ ดอท คอม ข้อ สอง บริษัทมีการเปิดเผยข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลประจำปี ห้าสิบหกขีดหนึ่ง และรายงานประจำปี ห้าสิบหกขีดสอง ตามข้อกำหนดของสำนักคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ข้อ สาม บริษัทกำหนดให้เปิดเผยค่าสอบบัญชี และค่าบริการอื่นที่ผู้สอบบัญชีให้บริการไว้ในแบบแสดงรายการข้อมูลประจำปี ห้าสิบหกขีดหนึ่ง และรายงานประจำปี ห้าสิบหกขีดสอง ข้อ สี่ บริษัทได้กำหนดให้คณะกรรมการบริษัทมีการรายงานความรับผิดชอบของคณะกรรมการบริษัทต่อรายงานทางการเงิน แสดงควบคู่กับรายงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตในรายงานประจำปี ห้าสิบหกขีดสอง ข้อ ห้า บริษัทกำหนดหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และวิธีการรายงานการมีส่วนได้ส่วนเสียของคณะกรรมการ ผู้บริหาร และบุคคลที่มีความเกี่ยวข้อง ให้เป็นไปตามมาตรา แปดสิบเก้าทับสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ฉบับที่ สี่ สองห้าห้าหนึ่ง ข้อ หก บริษัทเปิดเผยบทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการบริษัทและคณะกรรมการชุดย่อย จำนวนครั้งของการประชุม และจำนวนครั้งที่กรรมการแต่ละท่านเข้าร่วมประชุมในปีที่ผ่านมา ไว้ในแบบแสดงรายการข้อมูลประจำปี ห้าสิบหกขีดหนึ่ง และรายงานประจำปี ห้าสิบหกขีดสอง ข้อ เจ็ด นะคะ ในส่วนของงานด้านนักลงทุนสัมพันธ์ นางอัญญาณี เคอริ ผู้จัดการฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ เป็นผู้รับผิดชอบงานด้านนี้ค่ะ มีหน้าที่ติดต่อ ประสานงาน และให้ข้อมูลแก่นักลงทุนสถาบัน นักวิเคราะห์ นักลงทุน รวมทั้งตอบข้อซักถามของผู้ถือหุ้นค่ะ ข้อ แปด นะคะ ในเรื่องของความขัดแย้งทางผลประโยชน์นะคะ คณะกรรมการบริษัทกำหนดให้การทำธุรกรรมกับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ กรรมการ ผู้บริหาร หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลดังกล่าว ต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการตรวจสอบที่จะดูแลอย่างรอบคอบในทุกขั้นตอนของการอนุมัติให้ทำรายการค่ะ และปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของกลต.และตลท.ตลอดจนคณะกรรมการกำกับตลาดทุนกำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ
ค่ะ ความรับผิดชอบของคณะกรรมการบริษัทนะคะ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยค่ะ โครงสร้างของคณะกรรมการนะคะ โครงสร้างของคณะกรรมการบริษัท มีความหลากหลายในด้านทักษะวิชาชีพ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มีทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะจำนวน สิบสอง คนค่ะ ซึ่งเป็นโครงสร้างกรรมการที่เหมาะสม ประกอบด้วยกรรมการที่ไม่ได้เป็นผู้บริหารจำนวน เก้า คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของคณะกรรมการ ทั้งคณะนะคะ และมีกรรมการที่มีคุณสมบัติเป็นกรรมการอิสระจำนวน ห้า คนค่ะ มีสัดส่วน มากกว่า หนึ่งในสาม ของคณะกรรมการ ทั้งคณะตามประกาศของคณะกรรมการการกำกับดูแลตลาดทุนนะคะ ต่อมาหัวข้อที่สองค่ะ คณะกรรมการการตรวจสอบ คณะกรรมการบริษัทนะคะ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ เพื่อปฏิบัติหน้าที่เฉพาะเรื่องและเสนอให้คณะกรรมการพิจารณาหรือรับทราบค่ะ คณะกรรมการตรวจสอบนะคะ ประกอบไปด้วยกรรมการอิสระจำนวน สาม คนค่ะ โดยมีกรรมการตรวจสอบ หนึ่ง คน คือนายยันยงเมธาพานิช เป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์เพียงพอที่จะทำหน้าที่ในการสอบทานความน่าเชื่อถือของงบการเงินนะคะ คณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยทำหน้าที่สอบทานการดำเนินงานของบริษัท ให้ถูกต้องตามนโยบายและระเบียบ ข้อบังคับตลอดจนกฎหมายระเบียบปฏิบัติและข้อกำหนดของหน่วยงานกำกับดูแล ส่งเสริมให้พัฒนาระบบรายงานทางการเงินและบัญชีให้เป็นไปตามหลักสากลค่ะ ต่อมานะคะ หัวข้อที่สาม คือคณะกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนค่ะ คณะกรรมการบริษัทนะคะ เป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทน เพื่อทำหน้าที่พิจารณาหลักเกณฑ์และกระบวนการสรรหาบุคคลที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเพื่อดำรงตำแหน่งกรรมการและเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการบริษัทค่ะ เพื่อเสนอที่ประชุมผู้ถือหุ้นอนุมัติ และพิจารณากำหนดรูปแบบและหลักเกณฑ์การจ่ายเงินปันผลของคณะกรรมการนะคะ และคณะกรรมการชุดย่อยอย่างเหมาะสม และเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการบริษัทค่ะ ต่อมาหัวข้อที่สี่นะคะ การกำหนดจำนวนบริษัทจดทะเบียนที่กรรมการจะไปดำรงตำแหน่งกรรมการนะคะ คณะกรรมการบริษัทนะคะ มีนโยบายที่จะกำหนดจำนวนบริษัทจดทะเบียนที่กรรมการแต่ละคนจะไปดำรงตำแหน่งได้ไม่เกินห้าแห่งค่ะ โดยเฉพาะกรรมการอิสระนะคะ โดยปัจจุบันไม่มีกรรมการท่านใดไปดำรงตำแหน่งกรรมการในบริษัทจดทะเบียนเกินห้าแห่งค่ะ ทั้งนี้ผู้บริหารสูงสุด คือประธานเจ้าหน้าที่บริหารไม่สามารถไปดำรงตำแหน่งกรรมการในบริษัทจดทะเบียนอื่นได้ ยกเว้นกรรมการในบริษัทย่อยของบริษัทค่ะ หัวข้อที่ห้านะคะ การแบ่งแยกบทบาทหน้าที่ระหว่างคณะกรรมการบริษัทกับฝ่ายบริหารนะคะ บริษัทได้แบ่งแยกหน้าที่ความรับผิดชอบระหว่างกรรมการบริษัทกับฝ่ายบริหารอย่างชัดเจนค่ะ โดยที่กรรมการบริษัททำหน้าที่ในการกำหนดนโยบายและกำกับดูแลการดำเนินงานของฝ่ายจัดการในระดับนโยบายนะคะ ขณะที่ฝ่ายจัดการทำหน้าที่บริหารงานในด้านต่างๆ ให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนดค่ะ ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ เป็นบุคคลคนละคนกันค่ะ โดยทั้งสองตำแหน่งต้องผ่านการพิจารณากลั่นกรอง จากคณะกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนค่ะ เพื่อให้บุคคลที่มีความเหมาะสมที่สุด นอกจากนี้นะคะ คณะกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนยังเป็นผู้กำหนดแผนการสืบทอดตำแหน่งของผู้บริหารระดับสูงด้วยค่ะ
ค่ะในหัวข้อของการประชุมคณะกรรมการบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนะคะ กรรมการบริษัทต้องเข้าประชุมอย่างสม่ำเสมอ โดยหนึ่งปีจะมีการประชุมประมาณสี่ครั้ง การประชุมนะคะเป็นการประชุมเพื่อเข้ารับพิจารณา วาระการประชุมค่ะ แล้วก็ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ มีการประชุมเกิดขึ้น หก ครั้งในแต่ละครั้งนะคะ จะมีเลขาส่งเอกสารให้กับคณะกรรมการก่อนอย่างน้อยเจ็ดวันค่ะ ค่ะ โดยการประชุมนะคะจะมีการลงมติโดยถือเสียงข้างมากค่ะ หากเสียงเท่ากันนะคะ จะให้ประธานของการประชุมนะคะ ออกเสียงเพื่อเป็นเสียงชี้ขาดค่ะ เมื่อสิ้นสุดการประชุมนะคะ เลขาบริษัทจะมีการจัดทำรายงานการประชุมของคณะกรรมการ เพื่อรับรองในวาระแรกของการประชุมค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ การอบรมพัฒนานะคะ เนื่องด้วยเงื่อนไขของเวลาและภารกิจที่ต้องปฏิบัตินะคะ จึงไม่มีกรรมการ ท่านใดนะคะ ของบริษัทเข้ารับการอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับ กรรมการ เอ่อเกี่ยวกับสมาคมส่งเสริมสถาบันบริษัท ไทยค่ะ ค่ะ เลขานุการของบริษัทหาดทิพย์จำกัดนะคะ คือ เอ่อนางสาวสุดารักษ์ เบราวกุลค่ะ ค่ะ แผนการสืบทอดตำแหน่งนะคะ คณะกรรมการนะคะ ได้สรรหาและพิจารณาการเตรียมทรัพยากรบุคคลให้สามารถทดแทนกันได้ค่ะ ต่อไปนะคะ การดูแลการใช้ข้อมูลภายในนะคะ คณะกรรมการต้องอยู่ในกรอบที่ถือเป็นหน้าที่ทุกคนค่ะ ห้ามไม่ให้กรรมการผู้บริหารรวมถึงคู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ ของบุคคลดังกล่าวนำข้อมูลภายในบริษัทที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยไปใช้ประโยชน์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คือดูแลให้กรรมการผู้บริหารรายงานการเปลี่ยนแปลงถือหลักทรัพย์ต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ตามมาตรา ห้าสิบเก้า ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นในเรื่องของคณะกรรมการตรวจสอบหรือ Audit Committee ค่ะ จะประกอบไปด้วยกรรมการอิสระทั้งหมด สาม ท่านค่ะ หนึ่ง นายประกิต ปทีปเสน ตำแหน่งประธานกรรมการตรวจสอบค่ะ สอง นายยันยง เมธาพานิช ตำแหน่งกรรมการตรวจสอบค่ะ สาม นางสาวสมรลักษณ์ มหาสมิติ ตำแหน่งกรรมการตรวจสอบค่ะ ก็ จะเป็นหน้ารายงานของคณะกรรมการตรวจสอบค่ะ ซึ่งจะแสดงตามดังนี้เลยค่ะ สำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ